สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะผม ก็วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะผมกับผมนักล่าต่อหลุมครับ ก็มี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ที่ชมทางรายการ Super Hundred แล้วก็ทางช่องของผมนะครับ ก็โทรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ มีหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามว่าเวลาโดนต่อต่อยเนี่ย สิ่งแรกควรทำยังไงสำหรับคนที่แพ้นะครับ ก็โทรมาถามกันเยอะนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเอออยากให้ผมทำลงช่อง YouTube เผื่อใครๆหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการโดนต่อต่อยแล้วก็แพ้หรืออะไรยังไงประมาณนี้ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ ครับผมเอ่อสำหรับคนที่ไม่ยังไม่เคยโดนต่อต่อยหรือว่ายังไม่เคยแพ้นะครับ อยู่วันหนึ่งมันอาจจะแพ้ สิ่งแรกที่ควรทำที่สุดก็คือคือตั้งสติให้ดีนะครับ เวลาโดนต่อต่อย คือวิ่งออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด นะครับ อย่าอย่าอย่าอยู่จุดนั้นแล้วก็ใช้มือปัดหรือว่าใช้อะไรปัดนะครับ คือวิ่งวิ่งออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดให้ไกลที่สุด เพราะว่าโดยธรรมชาติของต่อนะครับ เขาจะตามไกลไม่เกินร้อยเมตร ร้อยร้อยร้อยกว่าเมตรนะร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ไม่เหมือนผึ้ง ผึ้งนี้จะตามไกลหน่อยนะครับ ก็ตั้งสติ ถ้าอยู่ไกลนะครับสำหรับคนที่แพ้อยู่ไกลโรงพยาบาลหรือว่าอยู่ไกล เราเดินเราเข้าป่าไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็นี่ครับผม อะดรีนาลีนฉุกเฉินนะครับ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่แพ้นะครับ คนที่แพ้พิษต่อนะครับ คือให้สำหรับผมตอนนี้ก็คือแพ้แพ้แบบชนิดรุนแรง ก็เลยต้องพกไอ้ตัวเนี้ยไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ไว้กับตัวตลอด นี่นะครับ หมอเขาจะจะเตรียมไว้ให้นะครับ นี่นะครับเอ่อ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะครับผม ศูนย์จุดห้า ครึ่ง ซีซี นะครับ ศูนย์จุดห้า ซีซี คือตรงเนี้ยเวลาโดนต่อต่อย พอเราออกจากจุดจุดที่เราโดนต่อยออกมาเนี่ย เราไม่มีตัวต่อตามมาละ อันดับหนึ่งก็คือฉีดทันทีเลยนะครับ อย่ารอให้มีอาการแล้วก็ฉีด ฉีดทันทีตรงหน้าขานะครับ ตรงหน้าขา ปักลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องถอดกางเกง ปักลงไปแล้วก็ฉีดเลยนะครับ ฉีดทันทีเลยนะครับ อาการมันจะทุเลาแล้วก็รีบ หลังจากนั้นก็รีบไปโรงพยาบาลนะครับ ให้เร็วที่สุดครับผม เอ่อ ผมเอ่อก็เมื่อวานมีมี คนโทรมาถามผมมามาหาผม เขาโทรบอกว่าภรรยาเขาโดนต่อต่อยนะครับ โดนลุมต่อย เอ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะครับผม แล้วก็อาการหนักครับผม อาการแพ้เหมือนผม แต่ว่าด้วยระยะทางแล้วก็ <coughs> กว่าจะไปถึงมือหมอเนี่ย ก็คือมันมันมันนานนะครับ ใช้เวลานานเกินไปนะครับ ก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ อ่า เขาโทรมาผมอีกทีหนึ่ง ก็คือก็เสียใจด้วยครับ ภรรยาเขาเสียชีวิตนะครับผม ก็อยากจะฝาก เตือนกับหลายๆคนนะครับ คนที่แพ้ต่ออย่าไปไหนลำพังคนเดียวนะครับ เวลาเข้าป่าเข้าอะไรนะครับ ก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับผม ก็เสียใจกับทางครอบครัวเขาด้วยครับผมเอ่อนี่ผมก็เลยต้องมา มาแนะนำมามาด้วยด้วยประสบการณ์ของผมนะครับ ก็อยากจะอยากจะให้ผู้ชมเอ่อทุกท่าน ระวังนะครับผมคือช่วงนี้ต่อหลุม ต่อหัวเสือต่อแดง ตอนนี้ล้างรังไปแล้วนะครับไม่มีแล้วต่อที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ ต่ออานครับผม ต่ออานตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนกุมภาเนี่ย จะเป็นช่วงที่เขาดุที่สุดนะครับผมเขาเพราะเขาจะทิ้งรังไปแล้วเป็นช่วงที่ดุที่สุดนะครับ ใครๆหลาย เอฟ ซี หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ในการล่าต่ออานครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดุที่สุดเราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะครับแค่เดินไปฟันกิ่งไม้หรืออะไรประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรไกลจากรังเขาเนี่ยเขาจะลงมาลุมต่อยทั้งรังเลยนะครับสำหรับต่ออานนะครับช่วงนี้ต่ออย่างอื่นไม่เหลือแล้ว ฮะต่ออานก็ดุ ถ้าได้บรรดาต่อรังก็ต่ออานคงดุที่สุดครับผมไม่ใช่ต่อหัวเสือนะครับ แต่ว่าต่อหัวเสือมันมันเยอะแล้วก็มันอยู่ต่ำ นะครับสำหรับต่ออานมันจะอยู่ในป่า คือต่อหัวเสือมันจะอยู่แถวแถวในในบ้านแถวใกล้ๆบ้านนะครับ ครับผมก็อยากจะฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ปฏิบัติตามนี้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่แพ้เวลาโดนต่อต่อยนะครับมีอยู่วิธีหนึ่ง ที่จะทำให้หายหายจากการเจ็บปวด ครึ่งหนึ่งนะครับถ้าให้ร้อยถ้าให้ความเจ็บปวดร้อยหนึ่งเนี่ยจะลดลงมาเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านั่นนั่นก็นั่นก็คือ อ่าใช้ปูนขาวครับผม ใช้ปูนขาวที่เขาทานกับหมากพลูที่ครับ กับน้ำมะนาวครับผมบีบแล้วก็ผสมผสมกันนะครับ คือคือถ้าจะเข้าป่าไปตีผึ้งตีไปตีต่ออะไรพวกเนี้ยก็เตรียมตรงนี้ไปด้วยนะครับผมเตรียมไปด้วยคือใช้น้ำมะนาวเนี่ยบีบแล้วก็ใส่ตลับ นะครับผมบีบแล้วก็ คนๆให้เข้ากันเวลาโดนผึ้งหรือว่าต่อต่อยตรงไหนเนี่ยให้ให้ทาตรงนั้น อาการมันจะ อาการมันจะหายจากการเจ็บปวดได้เยอะครับผมลองลองดูนะครับลองดูอันนี้ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่ง ครับผม เอ่อ นี่ผมนี่ผมมีต่อมาให้ดูนะนี่นะครับอันนี้เป็นต่อหลุมยักษ์เนาะต่อหลุมยักษ์ครับ นี่ครับความใหญ่ความยาวนะครับนี่ครับผม นี่ นี่ครับผม ใหญ่เกือบเท่านิ้วชี้เลยนะครับนี่ อันนี้คือต่อหลุมยักษ์ต่อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับต่อชนิดนี้ ครับผมก็ฝากไว้อ่าครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ ก็ สำหรับอะดรีนาลีนฉุกเฉินนะครับมันจะมีสองแบบเนาะอันนี้ อันนี้ก็คือของผมไม่ได้ซื้อมามันจะมีแบบสำเร็จด้วยนะครับแอมหนึ่งประมาณ สามพัน กว่าบาทแต่อันนี้คือผมเบิกจากโรงพยาบาลเองนะครับหมอเขา พยาบาลเขาเตรียมไว้ให้แล้วดอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ไปถึงก็ฉีดเลยนี่ผมพกตลอดเวลาเลยนะครับผมผมกลัวมากตอนนี้คือโดนต่อโดนผึ้งต่อยไม่ได้แล้ว ผิดจากเมื่อก่อนที่ผมโดนแล้วคือโดนยังไงก็ ไม่ไม่สะทกสะท้านในร่างกายแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ ไม่มีภูมิคุ้มกันในในในร่างกายหมดไปแล้วนะครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ